เฮ้ยเฟรม
คิดไม่หยัง
กูคิดบ่ออกว่ะเอาจังใดดีวะ
ค่อยๆคิดไป ยังสิคิดอยู่
มึงก็บ่คิดซอยกูแน่ติล่ะ
ผมตำแหน่งอะไร
เอ้ามึงกับผู้ซอยผู้กำกับ
ไม่ใช่ครับ
บ่แม่นแนวใดกูบอกกูอยู่
ผมเป็นพระเอกเท่านั้นล่ะครับ
บักพระเอกไง ห่วยตลกบอกมันสิแข่งแล้วได้นี่กูยังคิดบทหนังบ่ออกอยู่แหม อันทำความดีไม่มีคนเห็นนี่ กูต้องเอ็ดใต้น้ำเป็นบ่ฮึหรือว่าปิดไฟเอ็ดวะ
สั้นกูอยู่ว่ามึงจังไดมึงคิดบ่ออกมึงอยากรู้บ่บ่อยาก
พ่อหยัง
มึงบ่เคยทำความดีไงเลยคิดบ่ออก
มึงก็บอกให้กูคักโพด
สั้นกูคิดหาทางออกให้มึงได้แล้ววะ มึงไปหาครูคิดอยู่นี่มึงคิดบ่ออกดอกเสียเวลา มันฮอดกำหนดส่งบทครูแล้วเด้
กูย่านเพิ่นหายวะ
มึงก็บอกครูว่า อันมึงงานหลาย
เออแม่นล่ะไปไป
ไป
ครูครับครูครับ
ครับผม
ผมมีเรื่องอยากให้ซอยครับ
ว่า
ผมยังคิดบทหนังบ่ออกอยู่ครับ
เอ้า แสดงว่ายังไม่เขียนหนังใช่ไหม
ครับ
งั้นเอางี้ช่วงเนี้ยครูงานเยอะช่วงเลิกเรียนพวกเราช่วยงานครูก่อนทำงานไปด้วยคุยงานไปด้วยเผื่อพวกเรามีไอเดียเขียนงานนะครับก็ ไปส่งที่บ้านเนาะสองคนเหมือนเดิมนั่นแหละโอเคเนาะ
โอเคครับผม
โอเคตามนี้
ไปกินข้าวก่อนนะครับ
ครับผมโอเคครับ
บอกมึงแล้ว
บอกกูตอนไหน หยอกได้หยอกได้
อ่ะเดี๋ยววันนี้ครูภารกิจสุดท้ายละเราจะให้เก็บขยะตอนนี้นะครับ แล้วก็ถุงนี่แหละเก็บได้เท่าถุงนี้แล้วก็กลับบ้านเนี่ยนะครับเอาช่วยงานครูครั้งสุดท้ายโอเค
ฟ้าเอ็นแน่ติล่ะมันยังอีกหลายเลยนี่
ก็ฟ้าวเอ็ดอยู่นี่ล่ะ ครูครับครูครับ ให้ผมถามแหน่ครับ
ว่า
มื้อนี้นะครูตั๋วซุมผมมาเฮ็ดเวียกแม่นบ่ครับ
ไม่ใช่ การที่พาพวกเธอมาทำวันนี้นะก็คือสอนให้พวกเธอรู้ว่างานบางอย่างมันไม่ใช่หน้าที่เรา แต่เราก็ต้องช่วยกันทำมาเก็บขยะที่สันเขื่อนเนี่ยมันอาจจะไม่เกี่ยวกับงานที่โรงเรียนเลยครูอยากให้พวกเธอได้เรียนรู้ว่าการทำประโยชน์ให้คนอื่นโดยที่เราไม่ต้องสนเลยว่าใครจะมองว่ายังไง ไม่ได้สนใจเลยว่าคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเขาจะมองว่าเธอทำไง เธอรู้สึกดีไหมการที่เธอได้ทำงาน
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีไหมการที่ได้มาเก็บขยะบนสันเขื่อน
ดีครับ
เออการที่จะทำอะไรอย่างนี้เธอหวังให้คนอื่นเข้ามาให้ตังค์เธอหวังว่าให้คนอื่นมาชื่นชมเธอไหม
ไม่ครับ
เออวันนี้พอจะคิดออกหรือยังว่าเย็นนี้จะไปเขียนบทยังไง
คิดออกแล้วครับ
เออพอจะได้ไอเดียแล้วเนาะ
ครับ
เอออีกอย่างหนึ่งฝากด้วยก็อย่าลืมทำความดีกับคนที่บ้านด้วยขอบคุณมากที่มาช่วยกัน